อัปเดตข่าวสารของลิเวอร์พูลทุกวันก่อนใคร อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับ บาเยิร์นหรือแมนซิตี้หรือลิเวอร์พูลเบียดกันสนุกบอลเปิดราคาเต็งแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีนี้ ร้านรับพนันถูกกฎหมายของเมืองผู้ดีอังกฤษเปิดราคาเต็งแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหลังได้ครบ 16 ทีมแล้วโดยมองว่าเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกนั้นเป็นเต็งหนึ่งแต่แมนเชสเตอร์ซิตี้กับลิเวอร์พูลก็มีราคาที่ไม่ห่างมากนัก วิลเลียมฮิลบริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษยกให้เสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกเป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้หลังจากที่ได้ 16 ทีมเข้าสู่รอบน็อกเอาท์หมดแล้ว และจะทำการจับสลากประกบคู่ที่เมืองนียงประเทศสวิตเซอร์แลนด์ในวันจันทร์ที่ 14 ธันวาคมนี้ โดยทางด้านของเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกเจ้าของแชมป์รายการนี้เมื่อฤดูกาลก่อนมีอัตราต่อรองการคว้าแชมป์อยู่ที่แทง 4 จ่าย 11 ไม่รวมทุนขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้รั้งอยู่ที่เต็ง 2 ด้วยราคาที่ไม่ห่างกันมากนักอยู่ที่แทง 2 จ่าย 9 ไม่รวมทุน โดยทางด้านลิเวอร์พูลนั้นไล่มาติดๆที่อัตราต่อรองแทง 1 จ่าย 6 ไม่รวมทุน โดยอัตราต่อรองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของวิลเลียมฮิลเป็นดังนี้อันดับ 1 บาเยิร์นแทง 4 จ่าย 11 อันดับ 2 แมนเชสเตอร์ซิตี้แทง 2 จ่าย 9 อันดับ 3 ลิเวอร์พูลแทง 1 จ่าย 6 อันดับ 4 เปแอสเชแทง 1 จ่าย 10 อันดับ 5 เชลซีและบาร์เซโลนาแทง 1 จ่าย 14 อันดับ 7 ยูเวนตุสแทง 1 จ่าย 16 อันดับ 9 แอตเลติโกมาดริดแทง 1 จ่าย 18 และอันดับ 10 โบรุสเซียดอร์ทมุนด์แทง 1 จ่าย 22 ครับ ส่วนทางด้านกูรูด้านฟุตบอลอย่างลีโอเฟอร์ดินานด์ก็ออกโรงยกให้เสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกเป็นเต็งแชมป์เช่นกันส่วนลิเวอร์พูลเองก็ตามมาติดๆริโอเฟอร์ดินานด์ตำนานนักเตะของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยกให้เสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกยอดทีมจากประเทศเยอรมนีเป็นเต็งหนึ่งที่จะป้องกันแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ อดีตปราการหลังทีมชาติอังกฤษยังคงเชื่อมั่นว่าขุนพลของฮันซี่ฟลิกยังคงมีความแข็งแกร่งจากการฟาด3แชมป์เมื่อฤดูกาลก่อนและอาจมีสิทธิ์ครองแชมป์ยุโรปอีกครั้งในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้ โดยริโอเฟอร์ดินานด์ได้กล่าวว่า ผมวางให้ไบเยิร์นมิวนิกเป็นตัวเต็งนะแต่ผมก็อยากให้ลิเวอร์พูลเป็นตัวเต็งอันดับ 2 ที่ใกล้เคียงเหมือนกัน มันเยี่ยมมากที่ได้เห็นทีมใหญ่ๆผ่านเข้าสู่รอบต่อไป พวกทีมจากอังกฤษเข้าไปได้หมดยกเว้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าผิดหวัง ผมคิดว่าทีมจากอังกฤษจะเข้าสู่รอบลึกๆในทัวร์นาเมนต์นี้ ผมคิดว่าพวกเขามีคุณภาพอย่างแท้จริง แต่บาเยิร์นมิวนิกและเปแอสเชก็เป็นทีมที่มีความอันตรายเช่นกัน แต่ถ้าหากบาเยิร์นไม่เจอปัญหาอาการบาดเจ็บ ผมก็คิดว่าพวกเขาจะเข้าไปและทำได้อีกครั้ง จากประสบการณ์ที่พวกเขามีอยู่ในทีม และความจัดจ้านที่พวกเขามีในตำแหน่งปีกนั่นแหละ ลีโอ เฟอร์ดินานด์ตำนานกองหลังทีมชาติอังกฤษให้สัมภาษณ์ เจอร์เก้นคล็อปเผยเหตุผลทำไมถึงให้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เป็นกัปตันทีม เจอร์เก้นคล็อปกุนซือของลิเวอร์พูลออกมาชี้แจงแบบชัดๆสำหรับเหตุผลที่ตัดสินใจเลือกให้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เป็นกัปตันทีมของลิเวอร์พูลในเกมที่บุกเจ้ามิดเทลแลนด์1-1 พร้อมชมว่าเทรนต์ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลชี้แจงว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวาตัวเก่งนั้นเป็นนักเตะที่อยู่กับสโมสรมายาวนานที่สุดในชุดผู้เล่น 11 ตัวจริง และนั่นเป็นเหตุผลที่เจ้าตัวถูกเลือกให้เป็นกัปตันทีมในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มของกลุ่มดีนัดสุดท้ายที่ลิเวอร์พูลบุกไปเสมอกับมิดเทลแลนด์1-1 ทั้งนี้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ซึ่งเป็นเด็กปั้นของสโมสรถูกเจอร์เก้นคล็อปเลือกให้เป็นผู้นำทีมในเกมนี้เนื่องจากทั้งจอร์แดนแฮนเดอร์สันกัปตันทีมตัวจริงมีชื่อเป็นเพียงแค่ตัวสำรองส่วนรองกัปตันทีมคนอื่นๆอย่างเวอร์จิลฟานไดค์และเจมิลเนอร์นั้นก็ไม่ได้มีส่วนร่วมกับเกมนี้ เขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากจริงๆแล้วเราก็มีแผนที่จะเปลี่ยนตัวเขาออกด้วยแต่รูปเกมมันไม่ได้เป็นไปตามที่พวกเราคิดเอาไว้ เจอร์เก้นคล็อปกล่าว ด้วยการที่กลุ่มผู้เล่นกัปตันทีมอย่างจอยแฮนเดอร์สันเจมิลเนอร์เวอร์จิลฟานไดค์และจอร์จินิโย ไวนาดุมไม่ได้ลงเล่น มันก็ต้องหาว่าใครอยู่กับสโมสรนานที่สุด และแน่นอนว่าเขาคนนั้นก็คือเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ เจอร์เก้นคล็อปบอสใหญ่ของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ โดยถึงแม้ว่าในนัดนี้จะมีผู้เล่นรุ่นพี่อย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์และฟาบินโญลงสนามแต่เกมนี้กุนซือเจอร์เก้นคล็อปตัดสินใจเลือกให้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เป็นผู้นำทีม และแข้งวัย 22 ปีรายนี้ก็ได้อยู่ในสนามจนครบ 90 นาทีเลยทีเดียว ก็ต้องขอบคุณผู้จัดการทีมและสตาฟโค้ชทุกๆคนด้วยนะครับที่เลือกให้ผมเป็นกัปตันทีมในคืนนี้โดยส่วนตัวแล้วถือเป็นค่ำคืนที่น่าภาคภูมิใจเป็นอย่างมากสำหรับผม มันจะเป็นความทรงจำที่ติดอยู่ในใจของผมตลอดไป สำหรับการได้เป็นกัปตันทีมครั้งแรกของลิเวอร์พูล เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เปิดใจถึงการรับหน้าที่กัปตันทีมลิเวอร์พูลครั้งแรกของเขา ทั้งนี้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ซึ่งเป็นเด็กปั้นของสโมสรนั้นลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลไปแล้วทั้งสิ้น 147 นัดและทำไปได้ 8 ประตูนับตั้งแต่ที่เจ้าตัวก้าวขึ้นสู่ทีมลิเวอร์พูลชุดใหญ่เมื่อปี 2016 แฟนหงส์สุดปลื้มหนึ่งแข้งดาวรุ่งอวยว่าเก่งกว่าป็อกบาซะอีก สาวกหงส์แดงออกอาการปลาบปลื้มแข้งรายหนึ่งเป็นพิเศษ พร้อมอวยว่าเก่งกว่าปอป็อกบา หลังได้เห็นฟอร์มการเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในนัดล่าสุดที่ผ่านมา แฟนบอลลิเวอร์พูลทางทวิตเตอร์ต่างพากันออกมายกย่องเลตันคลาร์กสันหลังจากที่กองกลางดาวรุ่งสามารถทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่ลิเวอร์พูลเสมอกับมิดเทิลแลนด์เมื่อนัดล่าสุดที่ผ่านมา แข้งวัย 19 ปีได้ประเดิมเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในนัดนี้ และเจ้าตัวก็ได้สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆของลิเวอร์พูลจำนวนมาก โดยต่างก็พากันออกมาชื่นชมกองกลางรายนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสไตล์การจ่ายบอลที่มีความนิ่ง จนนำไปสู่การเปรียบเทียบกับตำนานนักฟุตบอลอย่างชาบี้ อลอนโซและอันเดีย ปิโล แม้จะดูเหมือนว่าแฟนลิเวอร์พูลจะรีบอวยนักเตะของทีมเร็วไปนิด แต่แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องดีที่ได้เห็นวัยรุ่นคนหนึ่งได้รับเสียงชื่นชมแบบนี้ ตั้งแต่ประเดิมสนามในเกมยุโรปเป็นครั้งแรก โดยคลาร์กสันนั้นยังไม่ได้ประเดิมสนามในเกมลีกให้กับหงส์แดงเลย แต่ด้วยสัญญาของไวนาดุมที่ใกล้จะหมดลง และติอาโก อัลกันตาลาที่บาดเจ็บอยู่บ่อยๆ ก็มีโอกาสสำหรับเขาอีกในไม่กี่เดือนข้างหน้า ที่จะสร้างความประทับใจในพรีเมียร์ลีกได้ โดยมีความคิดเห็นอย่างเช่น สามารถคอนเฟิร์มได้เลยว่าเขาเก่งกว่าป็อกบาแล้ว บอกตามตรงนะ เลตันคลาร์กสันจ่ายบอลได้ดีกว่าโชต้าอีก ฉันชื่นชมกิลมอร์นะ แต่ฉันก็ไม่เข้าใจว่าทำไมแฟนๆเชลซีถึงพยายามเทียบเขากับคลาร์กสัน คลาร์กสันนั้นยอดเยี่ยมกว่าอย่างชัดเจน คิดว่าคลาร์กสันน้อยมีเกมที่ดี เจอร์เก้นคล็อปกล่าวว่าทำให้เขานึกถึงอดีตนักเตะเยอรมันในอดีต เขาทำให้ฉันนึกถึงรอนนี่วีแลนด์ ถือว่าเป็นคำชื่นชมอย่างสูง ในการซ้อมของเราวันนี้ คลาร์กสันจะเป็นผู้เล่นคนพิเศษในสักวัน เขาสามารถอ่านเกมได้อย่างสมบูรณ์แบบในวัย 19 ปี ฉันชอบการเล่นของคลาร์กสันนะ เขานิ่งและมั่นใจ น่าประทับใจมาก คลาร์กสันทำให้ฉันนึกถึงชาบี้ คลาร์กสันคล้ายใครนะเหรอ ฉันนึกถึงปีโลสมัยหนุ่มๆเลยละ และนี่ก็คือตัวอย่างความคิดเห็นของแฟนบอลลิเวอร์พูลในทวิตเตอร์ครับ เจอร์เก้นคล็อปเผยถึงอนาคตของมินามิโนะหลังเกมเจ้ามิดเทิลแลนด์ เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลส่งสัญญาณเป็นในๆว่าเขาได้ตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของทาคุมิมินามิโนะแล้ว หลังเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ลิเวอร์พูลเสมอกับมิดเทิลแลนด์ มินามิโนะนั้นประสบปัญหาในการปรับตัวเองเข้าเป็นส่วนหนึ่งของแผนการทำทีมของเจอร์เก้นคล็อปนับตั้งแต่ที่ย้ายมาร่วมทีมเมื่อ 12 เดือนก่อนจากเรดบูลซาลบวก หลังจากที่สามารถสร้างความประทับใจให้กับหงส์แดงที่แอนฟิลด์ได้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แรกเริ่มเดิมทีเขาเซ็นสัญญาเข้ามาในฐานะตัวรุก แต่ดาวเตะจากแดนอาทิตย์อุทัยก็ไม่สามารถเบียดเข้ามาเป็นตัวจริงในทีมของเจอร์เก้นคล็อปได้ และก็พบว่าตำแหน่งของเขานั้นโดนนักเตะที่เพิ่งจะเซ็นสัญญาเข้ามาในช่วงซัมเมอร์อย่างดิเอโกโชตายึดไปครองเป็นที่เรียบร้อย แต่ตอนนี้เขาอาจจะได้พบกับบทบาทใหม่ เมื่อเจอร์เก้นคล็อปได้ส่งสัญญาณออกมาว่า เขามองเห็นอนาคตของมินามิโนะเมื่อเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลาง มินามิโนะได้ออกสตาร์ทในเกมเจอมิดเทแลนด์ในฐานะส่วนหนึ่งของกองกลาง 3 คน ร่วมกับนาบี้เกตาและเลตันคลาร์กสัน เขาได้รับมอบหมายให้เติมเกมรุกเพื่อสนับสนุนกองหน้า 3 คน และเจ้าตัวเกือบจะเป็นผู้ทำประตูชัยให้กับทีมได้แล้ว แต่ก็โดน VAR ปฏิเสธ เพราะเป็นลูกแฮนด์บอลไปก่อนหน้านั้น โดยถือเป็นครั้งที่ 2 แล้วที่มินามิโนะลงเล่นในบทบาทดังกล่าว หลังจากที่ได้ออกสตาร์ทในตำแหน่งเดียวกัน ในเกมที่ลิเวอร์พูลพบกับไบรตันในพรีเมียร์ลีกเมื่อเร็วๆนี้ ซึ่งครั้งนั้นเขาโดนเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ 60 แต่เจอร์เก้นคล็อปก็ยืนยันว่ามินามิโนะนั้นทำได้ดีขึ้น และเปรยว่าเขาอาจจะใช้งานดาวเตะชาวญี่ปุ่นในตำแหน่งกองกลางนี้อีก แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดยังไงกับทากุมิมินามิโนะในตำแหน่งกองกลาง อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ และกดติดตามช่องของเราเอาไว้ เพื่อรับชมข่าวของลิเวอร์พูลต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ